มีทุกอย่างอยู่หน้านี่ อยู่หน้านี่มีทุกอย่างว่ะ จะกินหยัง มีคนนอกข่า ข่าข่าป่าก็มีได้เนี่ยข่าป่านี่ เห็นปะข่า ข่าก็มี ผักเม็กก็มี นี่ต้นยางนา ต้นยางนา ต้นยางนา ป่าข่า ฮะ
ผักผักสวนสวน ผักแหมกหมักขนมเยอะแยะ
ว่านี่ นี่ต้นไหน ไม้มันป่า ต้นไม้มันป่าอันนี้ ต้นไม้ นี่ข่าป่า นี่ข่าป่าก็มี มีทุกอย่างได้อยู่หน้านี่บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ นี่ข่าป่า มีข่าป่า มีผักขะเม็ก มา มีผักเม็ก มีข่าป่า ต้นยางหน้านี่มาปลูกไว้
คือบ่งาม
โอ้ยฝนบ่ได้ตกใส่ ฝนตกใส่เจ้าได้เบิ่งกว่านี้ มันบ่ตายก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะหนุ่ย มันบ่ตายก็ถือว่า สุดยอดละ
ปีนบ่
หืม ข่าลายขนาดนี้เฮ้ย ข่าลายว่ะ นี่นะ ขาป่าทั้งหมด อุดมสมบูรณ์หมดอยู่นี่ ต้นยางนา อืม มันก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยล่ะนุ้ย ยางนามันก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยแล้ว พูดนะต้นนี้ก็ใหญ่นี่นี่ นี่เห็นไหมนี่ เออมัน จะให้เบิ่งกว่า ต้นใหญ่ก็มีอยู่ ปลูกไว้ให้เสียบฟิล์มเพิ่น ว้ายไปเถอะปะมือ
เดี๋ยวก่อนกำลังอ่อนๆเลย
ว้าย
นี่นะ อ่อนไป แล้วก็ไปเก็บใส่กระสอบ
นี่เราค่อยสิปล่อย ปล่อยน้ำอยู่หั่นละมา เอาโซลาร์เซลล์มา ติดมันมีสร้างบาดาลอยู่หั่น สร้างบาดาลอยู่หั่นปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์มานี่ สูบน้ำปล่อยใส่น้ำใส่ลงมันหมดเลย จะได้เบิ่งกว่า ถ้าได้มาอยู่บ้านนี่ ปล่อยลงไปเต้ใต้เลยบ้านนี่ แถวนี้มัน สิเป็น อย่างที่ สิบูดน้ำใส อยู่หน้าเฮานี่น้ำแต่ถึงจนหดล่างครับ ปล่อยลงไปพูน ปล่อยลงไปลงหลุมพุ่น ลงไปหานะเฮาพุ่น วางแผนก่อน เตรียมเตรียมปัจจัยก่อน ว่ามันสิ กลับมาไงวางแผนเฮ็ดโหลด ไม่ต้องไป ยังมากมาย กลับมาเมื่อเราพร้อม ที่จะลงมือทำ มามา โอ้ ปล่อยใส่ป่าขมิกนี่พ่อใหญ่นี่ คือ นั่นแท้ ขาได้นี่นะขาป่าได้นี่เด้อ อุดมสมบูรณ์ยังวะ อยู่หน้าอุดมสมบูรณ์ยังวะพุ่นน่ะเห็นปะ ขาทั้งหมดนี่นี่ ข่าทั้งหมดนี่ มีข่ามีผักขะเมกอยู่มั้งนี่ผักขะเมกนี่ ใหญ่เอ้ย มีมีมี มีหนงามอย่างสติ๊กหน่อยเอ้ยพุ่นน่ะ นี่นี่งามอย่างสติ๊กนี่นี่ โอ้ย มีหนงามอย่างสติ๊ก หมดแล้ว มันอุดมสมบูรณ์สำใดนะอยากให้รู้จักว่า งาม นะ นี่ก็ป่าข่า ป่าข่า ฮะ ว้ายไผสิฮู้นำเจ้านะเฮ้ย เด้อ